หลายๆคนนะครับสงสัยนะครับว่า DSLR กับ Mirrorless เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ก็เคยเป็นคร่าวๆแบบย่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟัง อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ทำให้ช่วยในการตัดสินใจของทุกๆท่านได้นะครับ ที่ยังเป็นมือใหม่นะครับ อยากได้กล้องสักตัวนะ โอเค เรามารู้จักกับ DSLR กับ Mirrorless กันก่อนนะครับ DSLR หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นกล้องที่มีกระจกนะครับ Mirrorless จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ DSLR กับ Mirrorless เนี่ยมาดูข้อดีข้อเสียกันก่อน DSLR เนี่ยข้อดีของ DSLR นะครับคือเป็นกล้องที่ผลิตมานานแล้วนะครับ ตัวเลือกมันก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับ อย่างเช่น Canon กับ Nikon เนี่ยจะรุ่งเรืองใน DSLR มากๆเลย กล้องและเลนส์เขาอ่ะจะมีเยอะมากๆในยุคกระจกนะครับ รวมไปถึงเรื่องราคาของตัว body หรือว่าตัวเลนส์เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับ ราคา body กับเลนส์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ เพราะว่าตัวที่เขาพัฒนาออกมามันพัฒนาออกมาเยอะนะครับทำให้ตัว body กับเลนส์เนี่ยราคาเลยถูกลงนะครับ ส่วนข้อดีแบตถึกนะครับ แบตถึก body ถึก body ถึกในที่นี้ก็คือลุยน้ำลุยฝนลุยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะถึกทนกว่า mirrorless นะครับ อย่างเช่นเอาไปลุยสงกรานต์หรือว่าฝนตกหิมะตกอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่กันถึงขั้นว่าเอาไปจุ่มน้ำหรือว่าลุยน้ำเลยนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้น รวมไปถึงชัตเตอร์ของมันเนี่ยก็สามารถที่จะลั่นไปได้เยอะๆยาวๆกว่าได้นะครับ เวลาจะมองภาพอะไรอย่างเงี้ยก็เล็งผ่านช่องมองภาพ แทบจะไม่ใช้จอดิจิตอลเลยนะครับ มันเลยทำให้แบตของมันอะใช้งานได้ยาวนานมากกว่า ตัวช่องมองภาพก็เป็นเสน่ห์ของ DSLR นะครับ ในการที่เราจะถ่ายภาพภาพหนึ่งมาเนี่ย เราก็ต้องส่องช่องมองภาพออกไปก่อนปุ๊บ เราค่อยกดถ่ายออกมา มันถึงจะได้ภาพนะครับ รวมถึงการวัดแสงเห็นภาพอะไรอะอยู่ในช่องมองภาพหมดเลย จะไม่เหมือน mirrorless นะ เพราะว่า mirrorless มีจอดูจากจอเอาได้ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ DSLR เนี่ยมันมีเสียงชัตเตอร์ที่เร้าใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระจกบางตัวเนี่ยตอนลั่นชัตเตอร์เนี่ยรู้สึกถึงความเร้าใจของ DSLR เลย มันคือเสน่ห์ของ DSLR เลย ส่วนของ mirrorless นะครับ ต้องบอกเลยว่าถูกพัฒนามาจาก DSLR นี่แหละ คือเขาพัฒนาจาก DSLR ไปเป็น mirrorless นะครับ โดยการที่ถอดกระจกออกนะครับ กระจกตรงม่านสับเนี่ยถอดออกก็จะเหลือแต่เซ็นเซอร์แบบนี้เลยนะครับ เพียวๆเลย ถอดกระจกออกเนี่ยก็ทำให้เพิ่มขีดจำกัดของกล้องขึ้นมานะครับ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ถ่ายวิดีโอดีขึ้น ถ่ายเร็วขึ้น โฟกัสได้เร็วแม่นขึ้น แล้วก็รวมถึงน้ำหนักที่เบานะครับ ก็คือพัฒนาจุดด้อยของ DSLR เพิ่มขีดจำกัดของกล้องนั่นเอง ซึ่งมันสามารถใส่เทคโนโลยีเข้าไปได้เพิ่มนะครับ อย่างเช่น การถ่ายได้รัวขึ้น การถ่ายวิดีโอ frame rate สูงๆ ไม่ตัดนะครับ แล้วก็รวมถึงเลนส์ใหม่ๆเนี่ยสามารถทำให้เล็กลงได้แล้ว เพราะว่า body เล็กลงเลนส์ก็จะเล็กลงนะครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้ชิ้นกระจกเยอะขนาดนั้นนะครับ รวมถึงสามารถใส่ปุ่ม custom ลงไปในเลนส์ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้ body ของมันเนี่ยเล็กลงมากเลยนะครับ จากตัวขนาดเนี้ยลงมาเหลือตัวแค่เนี้ยได้เนี่ยการใช้กล้องเนี่ยมันทำให้คล่องตัวมากขึ้น สมมุติว่าเราจำเป็นต้องเอากล้องหลาย ๆ ตัวเลนส์หลาย ๆ เลนส์น่ะไป ออกทริปขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจำเป็นต้องแบกมันอะออกไปทำงานหรือว่าออกไปถ่ายก็สามารถที่จะพกมันไปได้เยอะขึ้นหรือว่าเบาลงนั่นเอง เพราะว่าตัว DSLR มันมี body ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วเนาะ ถ้าเราแบกทั้งหมดนั้นอะไปอะมันก็จะทำให้เราหนักนะครับ แล้วก็การคล่องตัวเนี่ยมันจะทำได้ยากขึ้นนะ ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Mirrorless นะครับ ซึ่งอัปเกรดมาแล้วเราไม่จำเป็นต้องวัดแสงผ่านกระจกของ DSLR นะครับ ก็วัดแสงผ่านจากในตัวจอได้เลย เพราะว่ามันสามารถ preview ที่เราจะถ่ายเนี่ยขึ้นมาเป็นภาพได้เลยนะ คือเราจะเห็นภาพ final จากจอนี้เลย เราไม่จำเป็นต้องวัดแสงอะไรทั้งสิ้น มันก็จะทำให้การถ่ายรูปของเราเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ข้อดีที่ถูกพัฒนาจาก DSLR อีกอย่างหนึ่งก็คือมันถอดกระจกออก มันก็สามารถถ่ายได้เงียบขึ้นนะครับ ก็คืองานบางงานเนี่ย ถ้าเป็นงานประชุมใหญ่ ๆ หรือว่างานที่จะต้องใช้ความเงียบเนี่ย ตัว Mirrorless เนี่ยก็สามารถทำได้เงียบกว่านะครับ ก็คือถ่ายได้เงียบแบบไร้เสียงได้เลย